ตอนนี้นะคะ คุณแม่มีมี่ได้คลอดลูกออกมาแล้วห้าตัว คลอดเมื่อวันที่เก้า เวลา สามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะ ลูกตัวแรก เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวกลาง แล้วก็จะเป็นเจ้าสีเหลืองตัวสุดท้าย มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ หลับปุ๋ยเลย ดูตัวนั้นนั่นไง